ผมคิดว่าตอนนี้ตลาดมัน correct ลงมาประมาณสัก 10%ถ้าเป็น NASDAQ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของคุณเคที่เนี่ยลงหนักกว่านั้น แต่ถามว่าการที่ราคาเขาถอยลงมาเนี่ย มันไม่ได้ทำให้นวัตกรรมเขาเดินถอยหลังนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมผ่านแพลตฟอร์มของสำนักข่าว InfoQuest นะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Me Please นะครับเป็นประจำทุกวันอังคารนะครับที่เราจะนำความรู้ดีๆเรื่องของการเงินและการลงทุนมาฝากคุณผู้ชมนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับกระแสของ ARK Invest นะครับที่คุณผู้ชมคงจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับในฐานะที่เป็นกองทุนนะครับที่มีผลตอบแทนเติบโตอย่างโดดเด่นในปี 2020 นะครับสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนทั่วโลกมากกว่า 100% เลยนะครับแต่ว่าวันนี้เองนะครับมีกระแสว่าผลตอบแทนของ ARK เนี่ยถูกกดดันอย่างหนักนะครับจากการปรับตัวลดลงของสินทรัพย์ที่ ARK ไปลงทุนนะครับธีมของ ARK นะครับ ARK Invest เนี่ยในปี 2021 นะครับผลตอบแทนนี้จะเติบโตเหมือนกับปีที่ผ่านมาหรือไม่นะครับและธีมการลงทุนของ ARK เนี่ยจะยังไปต่อได้อีกหรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับกูรูท่านนี้ไปพร้อมๆกันครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณสาห์รัช ชัฏสุวรรณนะครับผู้อำนวยการสายการตลาดและที่ปรึกษาการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทิสโก้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณโจ้ครับ
ครับขออนุญาตเรียกพี่แจ็คแล้วกันนะครับพี่แจ็ค
ครับผมยินดีครับ
โอเคงั้นอยากให้พี่แจ็คช่วยอธิบายถึงธีมของ ARK Invest หน่อยครับว่าหลายๆท่านเองที่ติดตามข่าวสารเรื่องของการลงทุนอาจจะพอคุ้นเคยมาบ้างแต่ว่านักลงทุนที่เข้ามาใหม่แต่ว่าได้ยินชื่อของ
ครับ
ARK Invest เนี่ย
ครับ
คืออะไรฮะให้พี่แจ็คช่วยอธิบาย
ครับ ก็ ARK Invest เนี่ย ก็ ชื่อย่อก็คือ ARK
ARK
แล้วก็ Invest
ครับ
นะครับ ก็ในวงการก็เรียกกันว่า ARK นะครับ
ครับ
ก็จริงๆ ARK Invest เนี่ยเป็นต้องบอกว่าก็เหมือนถ้าเปรียบเสมือนก็เป็น Asset Management Company ก็คือบลจ.
บลจ.
เหมือนเป็นบลจ.ต่างประเทศนะครับ
ครับ
ก็ เป็นบลจ.ที่ เราเรียกว่า Boutique House คำว่า Boutique House ก็คือว่าเป็นบลจ.ที่อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก
ครับ
แต่ว่ามีกลยุทธ์ที่มีความแตกต่างนะครับ อาจจะไม่เหมือนกับบลจ.ใหญ่ๆ
ครับ
นะครับ โดยที่ คุณแคทเธอรีนวูด
เคธี วูดอะเนาะ
ค่ะคือเรียกสั้นๆในวงการเรียกว่าเคที่นะครับคุณเคที่เนี่ยก็จะเป็นผู้ก่อตั้ง
เคที่ ครับ
ปัจจุบันก็เป็น CEO แล้วก็เป็นทั้ง CIO ด้วย ก็ดูแลในด้านการบริหารพอร์ตการลงทุนด้วย
ครับ
นะครับ แต่ความแตกต่างความโดดเด่นของ ARK Invest เนี่ย ก็คือว่าเขามีแนวคิด ในการลงทุนในการเลือกบริษัทที่จะเข้ามาลงทุนเนี่ย จะค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นและแตกต่างจาก Fund Manager อื่นๆ สไตล์ของคุณเคที่วูดเนี่ยก็จะไปเลือกในบริษัทที่อยู่ในช่วงการเติบโต แล้วก็เน้นในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นเรื่องของ innovation เรื่องของ disruption
ครับ
นะครับว่าเป็นกลุ่มอุตสาหกรรม ที่ คาดว่าจะมา disrupt ธุรกิจเดิมๆ แกมองอยู่ 5 innovation ที่มองว่ามันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้
ครับ
นะครับ อันแรกก็คือ blockchain
Blockchain
Blockchain เนี่ยจะเข้ามา ทำให้ เข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของการเรื่องของ digital payment digital wallet
อืม
มันมีความแน่นหนา
อืม
นะครับ แล้วก็มีระบบในการที่เก็บ record อย่างชัดเจนแก้ไขไม่ได้
อืม ครับ
แล้วมันก็ทำให้เกิดคริปโตเคอเรนซี
อืม
เรื่องของ Bitcoin
ครับ
หรือคือ Ethereum หรืออะไรต่างๆ เหล่านี้ที่เกิดขึ้นมาตัวที่
อืม
2 คือ robotic
อืม
robotic เนี่ยก็จากการที่มันมีนวัตกรรมเรื่องของ ความสามารถในการประมวลผล เรื่องของ AI ก็อีกตัวหนึ่งที่แกมองว่าก็เป็นนวัตกรรมที่จะทำให้เปลี่ยนโลกใบนี้
อืม ครับ
เพราะพอมี AI ปุ๊บก็เกิด robotic
อืมครับ
ทำให้มันมีหุ่นยนต์ที่สามารถที่จะเข้ามาตอบโจทย์
อืม
ทำงานแทนมนุษย์ได้
อืม
เรื่องของDNA sequencing ก็เป็นอีกหนึ่งใน
ครับ
นวัตกรรมที่แกมองว่ามันก็จะมาเป็นเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ คือเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการ รักษามนุษย์ นวัตกรรมต่างๆเนี้ยเขามองว่ามันไม่ได้มาแค่ปี
อืม
2 ปี
อืม มันจะมาอีกยาวๆ
มันจะมาอีกยาวๆมันจะมองไปอีกมันจะมองไปอีก5
เพราะมัน disrupt นะ
ปี 10 ปี 20 ปี แล้วแกมองว่า
ครับ
จากนี้ไปมันจะเร็วขึ้นเพราะนวัตกรรมทุกอย่างมันมาพร้อมๆกัน
อืม
เขาก็เลย ตั้งกองทุนออกมานะครับ
อืม
กองทุน กองแรกที่เขาตั้งคือARK Innovation ตัวแรกเนี่ย ARKK เนี่ยก็เนี่ยแหละก็ใช้ ตัวนวัตกรรมต่างๆ ที่เขามองว่าจะเข้ามา disrupt โลกใบนี้เนี่ยแล้วเขาจะไปค้นหาบริษัทที่ได้ประโยชน์
Disrupt อืม ครับ
จากไอ้ตัว เรื่องของนวัตกรรมต่างๆ เขาก็แตกกองทุนย่อยออกมาแล้วก็ฉีกออกมานะครับ
อืม เป็นลูกคนที่สอง
ก็จะมี AR มี ARK Next Generation Internet
<laughs> อ่าครับผม
ซึ่งตัวนี้ก็จะ ARKW นะครับก็
อืม
ตัวนี้ก็จะเน้นเรื่องของนวัตกรรมทางด้านอินเทอร์เน็ต อีกกองหนึ่งก็จะเป็น
โน
ARK Genomic Revolution
อืม
ซึ่ง ARK Genomic Revolution นี่ก็จะโฟกัสไปเรื่องของ บริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ การคิดค้นหรือศาสตร์ทางด้านพันธุกรรม นอกจากนั้นก็จะมี Automation and Robotics
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของไอ้พวกที่เป็น robot
อืม
เรื่องของ AI นะครับ แล้วก็เพื่อเข้ามาตอบโจทย์พวกที่เป็นอุตสาหกรรมการผลิต
อือฮึ อือฮึ
หรือว่าอย่างเช่น หรืออย่างพวก EV car
ครับ
Autonomous car แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็FinTech
ฟินเทค
ARK
อืม
Fin ARK FinTech
ครับอืม
ซึ่ง ARK FinTech เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องพวกที่เป็น Blockchain พวกที่เป็น
อืม
Digital Wallet e-payment อะไรพวกนี้ครับ
ครับอืม
ฮะ ก็อันนี้คือ เขาเรียกว่า5ฐานเสือ
ห้าฐานเสือ
5ฐานเสือของ ARK ซึ่ง
<laughs> ของอาร์ค
5 กองนี้รวมๆกันเนี่ยไซส์มันเติบโตมา สูงมากหลายเท่า
เท่า
ปัจจุบันเนี่ยไซส์อยู่ที่ประมาณสัก 50,000 ล้านเหรียญ US
โอ้โห
ก็ตกมากกว่า 1.5 trillion อะไรเงี้ยฮะ
อืม
ไทยบาท
อืม
1.5 ล้านล้าน
อืมฮึ
บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่มาก
อืมฮึ
ซึ่งณวันนี้เมืองไทยเราเองเนี่ยหลายๆบลจ.ก็เอา กองเขาเข้ามานะครับ แล้วก็เอาเข้ามาเพื่อให้ผู้ลงทุนสามารถที่จะ
อืม ลงทุนกับเขาได้
เปิดโอกาสเข้าไปลงทุนกับเขาได้
อืม
นะครับใน 5 กองนี้นะครับ ก็บางที่ก็มีกองหนึ่งบางที่ก็มี 2 กอง บางที่ก็มี 3 กองนี่ก็แล้วแต่ว่าใครจะเอาเข้ามา
อืม
อย่างทิสโก้เองก็จะมีARK
อืม
Next Generation Internet
ครับ
นะครับกับ
อืม
Genomic Revolution
ครับ
ซึ่งเรามี 2 กองที่ผู้ลงทุนสามารถลงทุนได้
อืม
ครับ
ครับผมโอเคงั้นพอทราบไปแล้วเรื่องของธีมของ ARK ฮะอย่างนี้ให้พี่แจ็คช่วยวิเคราะห์ Money Game เลยแล้วกันครับเกมของการเงินการโยกย้ายเงินเพราะว่าดูเหมือนว่าในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยเงินส่วนใหญ่ก็ไหลเข้าไปในสินทรัพย์อย่างพวกเทคโนโลยีที่ไป
ครับ
disrupt คนอื่น
ครับ
ตรงนี้เองราคาเหมือนปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ร้อนแรงด้วยผลตอบแทนก็ดี ARK ก็ไปลงทุนตรงนั้น
ครับ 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 ครับ
อย่างนี้เองกระแสที่บอกว่าวัคซีนกำลังจะมาเศรษฐกิจกำลังจะฟื้น
ครับ
สหรัฐเองกำลังจะอัดเงินเข้าระบบเงินก็เริ่มที่จะไหลออกจากตัวสินทรัพย์พวกนี้พี่แจ็คมองว่าภาพของเกมการเงินเกมการโยกเงินในครั้งนี้เนี่ยมันจะดูแล้วมันเป็นผลกระทบระยะสั้นกับอาร์คไหม
ครับ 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 ก่อนที่เราจะเอา ARK เข้ามาลงเข้ามาขายกับผู้ลงทุนในบ้านเราเนี่ย
ครับ
เราก็ศึกษามาแล้วว่าในแง่ของความผันผวนของ
อืม
ARK เนี่ย
อืม
มีสูงด้วยสูงกว่าตลาด
มีสูงด้วย อืม
สูงกว่าทั้งตลาด NASDAQ
อืม
สูงกว่าทั้งตลาด S&P 500 นะครับ
อืม
ความผันผวนมันน่าจะอยู่ประมาณระดับประมาณ 40% ต่อปี
อืม
นะครับทีนี้ในจังหวะที่ปี 2020 เนี่ย ARK perform มาก ทั้ง 5 ทหารเสือเนี่ยขึ้นเป็นหลัก 100% ขึ้นเป็นหลักเท่า
หลัก 100% หมดเลย เรียกว่าฉีกตำราผู้จัดการกองทุนกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วพอเปิดมาต้นปี
เออ
ก็ยังคงขึ้นต่อเนื่อง
เออ
นะครับ จนทำให้ในแง่ของPE ซึ่ง PE เนี่ยมันจะวัดในแง่ของความถูกความแพง
ครับ
ซึ่งมันก็สะท้อนกับ โอกาสในการเติบโตที่สูงมากในอนาคต เพราะหุ้นที่
อืมอืม
คุณเคที่เขาลงเนี่ยเป็นหุ้นที่ต่อปีไม่ได้โต 10% นะครับ บางทีโตเป็นเท่าหลาย ๆ บริษัทเนี่ย ถ้ามันมีการ turn จากขาดทุนมาเป็นกำไรเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้ในแง่ของ PE
อืม
มันก็จะ
ลดลง
ลดลงเยอะ เพราะว่าอีตัว growth มันจะแรง
เหมือนที่เขาบอกว่าแพงวันนี้จะถูกวันหน้าอะไรประมาณนี้ป่ะพี่แจ๊ค
ใช่ใช่ใช่ทีนี้พอมันก็มาสอดรับกับในภาวะปัจจุบันที่ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีเป็น story ของปีที่เศรษฐกิจมันจะ recover กลับมา
อืม
หลาย ๆ ประเทศเริ่มฉีดวัคซีน ทุกคนเชื่อว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นอ้าวแล้วดอกเบี้ยมันยังต่ำ เหมือนเดิมอยู่ไหม คนก็เลยกลัวว่าไอ้ตัวพันธบัตรไอ้ตัวยิวพันธบัตร
อืม
รัฐบาลสหรัฐที่มันอยู่ในระดับต่ำกว่า 1%เนี่ย
ครับ
เฮ้ยมันต้องสูงขึ้นไหม
อืม
คนก็กลัวคนก็ขาย
อืม
พันธบัตรออกมา
ขายพันธบัตรออกมาอืม
คนขายเยอะๆราคาก็ตกราคาตกยิวก็ขึ้น
ครับ อืม
ทีนี้พอยิวมันไต่ระดับขึ้นมาเนี่ยพันธบัตรสหรัฐเนี่ย
อืม
10 ปีเนี่ยมันไต่ระดับขึ้นมาจากตอนเริ่มต่ำกว่า 1ขึ้นมา
อืม
1.1 1.2 พอขึ้นมาถึงทะลุ
1.3 1.4
1.4 ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นระดับที่
อืม
เริ่มที่จะคนก็จะเริ่มมองว่าเอ๊ะ หุ้นที่แพงๆอ่ะ ลงทุนต่อไปมันจะคุ้มไหมเพราะ
อืม
risk free rate มันขึ้นแล้ว
เพราะเงินเนี่ยมันมีต้นทุนแล้วตอนนี้เงินเริ่มมีต้นทุนแล้วเนอะจากดอกเบี้ย
ใช่ใช่ ใช่ มันก็เลยส่งผลไปที่ตลาดหุ้น
อ่า
ตลาดหุ้นก็เลยเริ่มมีการเขาเรียกมีการปรับสมดุล
ใหม่
ใหม่
อืม
ไอ้ตัวที่ PE แพง คนก็ขาย
คนก็ขาย
เพราะทุกคนกำไรหมด
เออจริงจริงแล้วกำไรไม่น้อยนะเยอะด้วยนะ
ถูกไหมฮะ มันก็มีการเปิดฉากขาย คนที่ขายไปก่อน
อ่า
ราคาก็ลงพอราคาลงคนอื่นๆเนี่ยเริ่มใจไม่ดีละ
อืม อืม
ฉันก็กำไรอยู่นี่หว่า
ก็ตามน้ำเลย
ขายไปก่อนเลยขายตามน้ำ
อืม
งั้นก็เลยทำให้ตัวที่ PE แพงก็เลยลงมา ทีนี้ ขณะที่ เงินส่วนหนึ่งก็หมุนไปในหุ้นที่ PE ถูก
อืม
พวกหุ้นกลุ่ม value
กำลังจะรับอานิสงส์จากเศรษฐกิจฟื้นตัว
ใช่ใช่พวกอย่างพวกกลุ่มที่เป็น
อ่า
cyclical หรือกลุ่มที่เป็น พวกที่เป็นกลุ่มการเงิน
อืมครับ
finance sector อะไรพวกนี้ก็เริ่มมา
อืม
มันก็เกิดการหมุน
อืม
แต่พอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย จะเห็นว่าตอนช่วงนี้ตลาดมันเริ่มเหมือนจะ risk off
อืมอืมอืม
ตอนนี้มันเริ่มลงหมดแล้ว
อืมอืม
นะครับพอหมุนไปถึงจุดหนึ่งก็เริ่มลงหมด
อืม
ผมคิดว่าตอนนี้ตลาดมัน correct ลงมาประมาณสัก 10% ถ้าเป็น NASDAQ นะครับ
อืม
ก็
จาก panic เรื่องบอนด์ยีลด์ 10 ปีเนี่ยเหรอแจ็คอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ลงมา 10% จาก
อืม
peak
อืมครับ
แต่ว่าถ้าเป็นของคุณเคที่เนี่ยลงหนักกว่านั้นก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะว่า nature ของเขาอ่ะ
อืม
หุ้นเขาจะเหวี่ยงกว่าหุ้นตลาดเพราะว่าหุ้นเขาเป็นหุ้นแบบ
อืม
ไม่ใช่หุ้น Big Cap
อืม
ส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้น Medium Cap Small Cap Tesla นี่เปิดฉากลงตัวแรกๆเลย
ตัวแรกๆเลย
แต่เปิดฉากนำผู้เป็นผู้นำเพราะ
<laughs> เออ
Tesla เนี่ยขึ้นมาแรงมาก
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ถามว่าการที่ราคาเขาถอยลงมาเนี่ย
อืม
หรือ PE ที่ถูก derate หรือปรับลดลงมาเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ทำให้นวัตกรรมเขาเดินถอยหลังนะครับ
อ่าอืมอืมอืม
คือนวัตกรรมของ Tesla เนี่ยคือสิ่งที่เคที่เขามอง Tesla แล้วก็เป็นยังเชื่อมั่นแล้วก็ลงทุนใน Tesla ซึ่งเขาลง Tesla ตั้งแต่ 3-4 ปีก่อนที่ราคายังประมาณ60เหรียญณวันนั้นยังไม่แตกพา60เหรียญ
โอ้ โอ้โห อืมอืม
แล้วเขามองว่ามันจะขึ้นไป800แล้วมันก็ขึ้นไป800จริงก่อนแตกพานะครับ
อืม
ซึ่งณวันนี้เขาก็ยังเชื่อมั่น แล้วก็คิดว่ามันน่าจะต้องควรจะลงทุนเพิ่มเพราะสิ่งที่เขามองใน Tesla เนี่ยเขาไม่ได้มองว่า Tesla เป็น ผู้ผลิตรถยนต์
อืมอืม
เขามอง Tesla เป็นบริษัทนวัตกรรม
อืมอืม
แล้วก็สิ่งที่ Tesla มี คู่แข่งไม่มีก็คือเรื่องของ AI
อืม
เรื่องของข้อมูล Big Data ที่อื่นมีแต่ว่า AI ของ Tesla นี่ด้วยความที่เขามีฐานข้อมูล Big Data ที่ใหญ่มากเนี่ย
อืมอืม
แล้วเขามี เขาเรียกมีนวัตกรรมด้าน AI ที่ล้ำหน้าชาวบ้านไปหลายปีเนี่ย
ครับ
มันเลยทำให้เขาจะเป็นเจ้าแรกที่จะมีรถที่เป็น รถ ไร้คนขับจริงๆ
รถไฟฟ้า ไร้คนขับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยมองว่า Tesla เนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกในอนาคต
อืม อืม
ณวันที่เขาลง Tesla เนี่ยตอนนั้น Tesla ยังไม่กำไรนะครับ
อืม
Tesla เพิ่งจะมากำไรในปี 2 ปีที่ผ่านมา เพิ่งจะ turn off
อืม
take เขาเรียก take off
อืม
จากนี้ไปเนี่ยก็เชื่อว่ายอดขายของ Tesla เนี่ยยอดขาย Tesla มาแน่ๆกำไรของ
อืม
Tesla ก็มาแน่ๆนะครับและการเติบโตจากนี้ไปของ
ครับ
Tesla มันก็จะอยู่ในระดับสูง และคู่แข่งของ Tesla มันอาจจะไม่ใช่ ผู้ผลิตรถยนต์รายเดิมๆอาจจะเป็นรายใหม่อย่าง NIO ของจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืม
แล้วเราภายในปี 2030 2040 เขาเชื่อว่าณวันนั้นเนี่ยยอดขายรถไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้า จะแซงหน้า ยอดขายรถยนต์ที่
มาจากน้ำมันนะ
มาจากน้ำมัน
โอ้โหครับครับเออแต่
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยลงทุนเพิ่มอันนี้เป็นสไตล์ของคุณเคที่
เออเออ ของแคนดี้
ฮะ
แต่ผมชอบพี่แจ๊คบอกว่าเออราคาที่ Tesla ที่มันถอยลงมาแต่เทคโนโลยีเขาไม่ได้ถอยตาม
ใช่
ราคาเนาะแล้วก็คนที่อย่างเคที่คุณเคที่นี่ก็ไปลงตั้งแต่ตอน60เหรียญอย่างที่พี่แจ๊คบอกเนาะโอ้โหนี่คือพี่แจ๊คมองว่าก็คือธีม
ใช่ใช่
ARK เนี่ยก็ยังคิดว่าน่าจะไปต่ออย่างตอนนี้เองอาจจะ panic เรื่องของ flow ที่มันกำลังปรับสมดุลอยู่แต่อนาคตธีมเหล่านี้
ครับ เพราะว่าการลงทุนเนี่ยการลงทุนเรามองอยู่3
คิดว่าไปต่อได้แน่นอน
dimension นะครับ
อืม
1คือปัจจัยพื้นฐาน
อืม
2คือสภาพคล่อง3คือแพงไม่แพงหรือถูก
อืม
ถูกหรือแพง P/E แพงไหม3ประเด็นหลักที่เรามองว่าควรจะลงทุนในหุ้นหรือเปล่า
ครับ อืม
นะครับ fundamental ปีนี้ ดีมันไม่ได้แย่แถมดีขึ้น
ไม่แย่อืม
หลายๆบริษัทที่อาร์คลงทุนอยู่ไม่ได้มีผลกระทบไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่มีผลกระทบกับการทำธุรกิจของบริษัทที่ลงทุนอยู่
อือฮึ
นะครับ
ครับ
แล้วเศรษฐกิจโดยภาพรวมจะดีขึ้นด้วยซ้ำ
อือฮึ
สภาพคล่อง แบงก์เฟดไม่ได้มีท่าทีว่าจะหยุดทำ QE หรือจะขึ้นดอกเบี้ยในระยะเวลาใกล้
อ่า
นะครับมันก็เป็นเหลือประเด็นแค่ valuation
อืม
P/E แพงไป
ครับ อืม
แพงไปก็ขายสักหน่อย take profit แต่ท้ายที่สุดถ้าสองปัจจัยแรกมันยังอยู่ยัง
อืม
valid อยู่อ่ะ สุดท้ายคนก็ต้องกลับมา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสการที่มันมีการ correction เนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องดี
อืม
มันก็ทำให้มันมีการ reset หาจุดสมดุลใหม่
ไม่ร้อนแรงจนเกินไป
แล้วก็หาคนมันก็แน่นอนเงินมันท่วมโลกอยู่ตอนนี้เงินไม่ไปไหนสุดท้ายเงินก็ต้องเข้ามาลงทุนครับ
อืม อยู่ดีเนาะ
ครับ
<laughs> โอเค
เพราะฉะนั้น ARK เองเนี่ย
เออ
คือถ้าคนชอบอะไรที่ มีความแตกต่างจากการลงทุนในรูปแบบเดิม
อืม อืม
แล้วก็เน้นเรื่องของ growth
อืม
เน้นเรื่องของ growth จริงๆแล้วก็เน้นเรื่องมองไปถึง
อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ธุรกิจที่จะมา disrupt โลกใบนี้
ครับ
ถ้าเชื่อในธีมนี้เนี่ยณวันนี้ก็ต้องเป็น ARK
อืม
ครับผม
อืมครับผมโอเคได้ครับอันนี้คือก็เป็นคำตอบของพี่แจ็คนะเรื่องของ ARK เองก็คือเป็นธีมของอนาคตเนาะตัวอย่างที่พี่แจ็คบอกว่าตัวพื้นฐานเองก็ต้องดูอย่าง
ครับ
P/E เนี่ยมันก็เป็นศิลปะกันนะการกำหนด
ครับ
P/E อย่างคนมองว่า50เท่าแพงบางคนบอกว่า50เท่าไม่แพง100 เท่าก็ยังไม่แพงแต่ว่าถ้ากำไรมันโตต่อไปเรื่อยๆโตต่อไปเรื่อยๆมันก็ทำให้
ครับ
P/E เหล่านี้มันถูกลดทอนลงมาเรื่อยๆเนาะ
คือถ้าเป็นบริษัทที่มันอยู่ในช่วงของการกำลัง take off
อ่า
อยู่ในช่วงของการที่ early stage ของการเติบโต
อืม
P/E ดูไม่ได้
P/E ดูไม่ได้
เพราะถ้าคุณดู P/E เนี่ยคุณจะไม่สามารถลง Tesla ตอน 60 เหรียญ
คุณจะไม่กลับไปซื้อเล่นราคานั้นได้อีกแล้ว
เพราะณวันที่ 60 เหรียญถ้าคุณดู P/E เนี่ย
เออ
มันจะดูไม่ได้เลยมันจะแบบ
ใช่ใช่ใช่
แพงมากเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ อืม
earning ยังไม่เกิด
อืมอืมอืมโอเคได้ครับได้ครับโอเคก็หลากหลายมุมมองเรื่องของ
ฮะ
ARK นะคุณผู้ชมก็สามารถนำข้อมูลที่พี่แจ็คให้เนี่ยไปต่อยอดเรื่องของ ARK ได้เลยนะครับว่าธีมการลงทุนแห่งอนาคตคุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่ว่า ARK จะไปต่อหรือคุณผู้ชมจะลงทุนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวยังไงก็ลองดูเอาละกันนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้ขอบคุณพี่แจ็คมากครับสำหรับเรื่องของ ARK เดี๋ยวสัปดาห์หน้าพี่แจ็คเหมือนพี่แจ็คพูดถึงเรื่องของตัวหุ้นเทคโนโลยีเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
ครับยินดีครับ ครับ
เดี๋ยวชวนพี่แจ็คมาคุยต่อในเรื่องของหุ้นเทคโนโลยีว่าเห็นมีคนหลายคนกังวลว่าจะเป็นฟองสบู่แตกกันแล้วพี่
ครับ ครับ
จะแตกจริงไหมสัปดาห์หน้าไว้เจอกันไงเราสองคนขออนุญาตลาคุณผู้ชมมาพร้อมกันเลยนะครับพี่
ครับ ครับ ครับครับ
ครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ